สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเข้าครัว ทำพริกแกง ผัดเผ็ดเอาไว้กินเอง พริกแกงนี้ก็สามารถนำไปผัดเผ็ด แล้วก็ ไปทำพะแนงเนี่ยได้หมดเลย ส่วนมากก็ จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะว่า ใส่อะไรบ้าง โอเค ตามมาเลยจ้า นี่เป็นพริกจินดานะคะ เม็ดใหญ่ แล้วก็มีพริก เม็ดเล็กปนด้วยเพื่อเพิ่มความเผ็ด
เฮ้ยตาต่อไปเราก็ชวนมันมาเล่นกับเราสิ
นี่เป็นข่าอ่อนนะคะข่าอ่อน อันนี้เป็น ผิวมะกรูด รากผักชี กระเทียมไทย หอมแดงนี่เราใส่เยอะหน่อย ตะไคร้ซอยนะคะ คือ ของที่ทำวันนี้คือสามารถทำแล้วเก็บเอาไว้ใช้ได้หลายวันนะคะ ไม่ได้ทำแค่เฉพาะหม้อเล็กหม้อหนึ่งก็ อันนี้เราก็ขอบอกไว้ก่อนว่าทำไว้เยอะหน่อย นี่ก็เป็นกะปินะคะเพื่อนๆกะปิแล้ว นี่ก็คือเกลือเม็ด ก่อนอื่น เราจะตำพริกก่อนนะเดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปก่อน ก่อนใส่พริกนี้ก็จะต้อง บีบก่อนนะคะ นี่เราบีบตำแล้วเดี๋ยวจะ ต้องไปล้างมือทันทีทันใด
จะด่า
ประมาณนั้น ก็ตำไปพอสมควรอยู่ ใส่พริกเสร็จแล้วเราก็จะ
กูว่ามันไม่ทำอะไรเลยกูว่ามันไม่ได้
ใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ
มันน่าจะแบบมาตายๆไป
เกลือนี่ ใส่นี่เลยประมาณครึ่งช้อน ใส่ลงไปเลย
ไม่ตายมาคุยเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะตำพริกกับ เกลือนี้ก่อน เดี๋ยวเราตำจน ละเอียดนะคะ เดี๋ยวให้มาดูอีกที เมื่อกี้เราไปล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ถุงมือแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะตำกันเลย นี่เราตำได้ละเอียด สักระดับหนึ่งนะคะ ก็คือ เริ่มละเอียดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เราก็จะใส่ ข่าลงไปนะคะ
แต่กูติดเล่นเกินไอ้เหี้ยมันเอาซองมายิง
ใส่ข่าอ่อน
มึงวางทางนั้นทำไมมันอยู่ทางโน้น
ใส่ข่า ใส่ผิวมะกรูด
กูทำเป็นเล่นอยู่ไงกูเล่นอยู่กูยังไม่ได้เป็นไรไง
เดี๋ยวค่อยใส่หอมแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะให้มันตำลงไปสักหน่อยให้มันยุบสักหน่อยหนึ่งค่อยใส่ต่อ จะใส่ถุงมือสองข้างเลย
แม่ปิดเสียง
ยัง ตำยุบไปอีกสักหน่อยหนึ่งเราก็จะใส่หอมนะ
มาทางซ้ายมาทางกูสองตัวเลาะมาข้างหลังแล้ว กูขึ้นบันไดมา
หอมแล้วก็ตะไคร้
หู เชี่ย
เราก็จะตำต่อเลย
มันแม่นหัว คุยอะไรเนี่ย
แล้วก็ตำไปได้อีกสักระยะหนึ่ง
มันมาข้างแล้ว
ตอนนี้เราจะใส่กะปิกันนะคะ กะปิ
แล้วก็มีอยู่ตัวไอ้ดอกข้างหน้าหนึ่ง
ใส่เยอะหน่อยหนึ่ง เพราะว่า กะปินี้แห้งแล้วก็ไม่ค่อยเค็มก็ดีอยู่ ประมาณนี้เลยเนี่ย
ตัวนี้แล้วมึงได้ซื้อ
แล้วก็จะตำต่อไปนะ ตำจน
ก็บนบ้าน
ใช้สองมือตำนะ
อืม ตีแบบนี้
ตำจนกะปิเข้ากับพริกดีนะ พอละ
ก็ขอบแบบนี้เห็นมันคือเนี่ย เนี่ยมันมาทางซ้ายกันอะมึงถอยเลยมาเถอะถ้ามึงจะเล่นอะ เขาออกได้ปะวะ
เดี๋ยวเราจะนำถุงมาใส่กันเลย เสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเตรียมถุงมาใส่เลยนะ ได้เยอะเลย นี่ได้เป็น ครึ่งกิโลนะอยู่นะเนี่ย นี่ก็เป็นพริกแกงผัดเผ็ด ที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเก็บเอาไว้ได้นานเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เก็บไว้ในตู้เย็น นี่เราก็จะมัดปากเอาไว้ โอ้โห ครึ่งโลนะเนี่ย กินได้นานเลย ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มัด แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ถุงหูหิ้วอีกที